โมพระคเนสายะณะโมนะมะคันทะมาละสิทธาหนังกะพะมนะสัมมาอรหังวันทามิองค์การพินทุนาถังอุป,ปน,นังพรหมโนะอินโทพิคเนสวนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังประสิทธิเม โอมนะโมพระคเนสายะนะโมนมะคันธมาละสิทธาหนังกะภะมะนะสัมมาอรหังวันทามิองค์การพินทุนาถังอุปปน,นังพรหมโนะอินโธพิกเนสวนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยัง พระสิทธิเม αι. โอมนโมพระคเนสายะนโมนมะคันทมาละสิทธาหนังกะพะมะนะสัมมาอรหังวันธามิองค์การพินทุนาถังอุปปนังพรหมโนะอินโทพิคเนสวนโตมหาเทโวอหังวันธามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิการิยังประสิทธิเมโอมนโมพระคเนสายะนโมนมะคันทะมาละสิทธาหนังกะพะมะนะสัมมาอรหังวันธามิองค์การพินทุนาถังอุปปนังพรหมโนะอินโทพิกเนสวนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจัง สิทธิกรรม,มังสิทธิการิยังประสิทธิเมโอมโมพระคเนสายะนะโมนมะคันทมาละสิทธาหนังกะพะมะนะสัมมาอรหังวันถามิองค์การพินทุนาถังอุป,ปัน,นังพรหม,มโนะอินโธพิกเนสวนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังสิทธิการิยังประสิทธิเมโอมนโมพระคเนสายะนะโมนามคันทะมาละสิทธาหนังกะพะมะนะสัมมาอรหังวันธามิองค์การพินทุนาถังอุป,ปน,นังพรหมโนะอินโทพิคเนสวนโตมหาเทโวอหังวันธามิสัพพทา สิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิการิยังประสิทธิเม